รองผู้บัญชาการทหารบกตรวจเยี่ยมมอบของขวัญปีใหม่ให้แก่กำลังพลหน่วยรบพิเศษ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานในห้วงปีที่ผ่านมาที่จังหวัดลพบุรี พลเอก ณัฐวุฒิ นาคะนคร รองผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก เป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกเดินทางตรวจเยี่ยม พร้อมนำของขวัญปีใหม่จากกองทัพบกมอบให้แก่ข้าราชการกำลังพลศูนย์ปฏิบัติการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษโดยมีพลโทณรงค์ฤทธิ์ คัมภีระ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษพร้อมคณะนายทหารรบพิเศษให้การต้อนรับ โดยเมื่อเดินทางมาถึงรองผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ได้เข้าสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และร่วมประชุมรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับแผนการพัฒนาในด้านศักยภาพกำลังพลของหน่วยรบพิเศษ พร้อมทั้งให้คำแนะนำและข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อกำลังพลของหน่วยเป็น Top Man ของกองทัพบกและเป็นหลักสำคัญในการแก้ไขปัญหาของประเทศชาติ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์เฉพาะที่สำคัญของนักรบพิเศษ ณ ห้องประชุมกองบัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ จากนั้นรองผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปยังณสนามศรีหราชเดโช หน้ากองบัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เพื่อพบปะเยี่ยมเยียนกำลังพลหน่วยรบพิเศษ ส่งมอบของขวัญปีใหม่จากกองทัพบกให้แก่ผู้แทนหน่วย ซึ่งมีกำลังพลปฏิบัติราชการสนามตามแนวชายแดน ร่วมเป็นผู้แทนในการรับมอบเพื่อส่งต่อให้แก่ทหารหน่วยรบพิเศษทั้งในที่ตั้งปกติและผู้ซึ่งปฏิบัติภารกิจในการป้องกันประเทศตามแนวชายแดน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ทหารนักรบพิเศษทุกนายในการปฏิบัติงานในห้วงปีที่ผ่านมา โอกาสเดียวกันนี้รองผู้บัญชาการทหารบกอ่านสารอำนวยอวยพรปีใหม่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกที่มีกำลังพลกองทัพบกทุกนาย โดยขอส่งข้อความปรารถนาดีและกำลังใจให้กับทหารนักรบพิเศษทุกนายโดยระบุว่าตลอดห้วงปีที่ผ่านมาทหารรบพิเศษได้ปฏิบัติภารกิจในด้านป้องกันประเทศและปกป้องผลประโยชน์ของชาติด้วยความมุ่งมั่น แม้จะต้องเผชิญกับความเหนื่อยยากและอุปสรรคนานับประการ แต่กำลังพลของกองทัพบกทุกนายโดยเฉพาะทหารหน่วยรบพิเศษต่างมานะพยายามทำให้ภารกิจทุกด้านสำเร็จลุล่วงผลดีต่อส่วนรวม อีกทั้งสามารถเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพก่อให้เกิดการยอมรับเชื่อมั่นศรัทธาในการปฏิบัติหน้าที่ของกองทัพบกที่พร้อมเป็นหลักดูแลความมั่นคงให้กับประเทศชาติ ตลอดจนสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาสำคัญของประเทศชาติ และดำรงไว้ซึ่งบทบาทอันมีเกียรติในการรักษาความมั่นคงของชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์สืบไป ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณต้นสมชายเกตฉายหัวหน้าศูนย์ข่าวออนไลน์ลพบุรี รายการสาระดีๆสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ